สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะ ก็อยู่กับเจ๊หวานฟาดสล็อตนะคะ ไปหนึ่งทีเนาะ อยู่ในหน้าเว็บตามใจเบ็ดนะคะ วันนี้เดี๋ยวเจ๊หวานจะมาปั่นสล็อตค่าย พี จี นะ Pocket Gaming นะ เอาเกมอะไรดีก่อน เอาเกม อ่า Dream of Macau แล้วกันนะคะ ในกลุ่มเขาแจ้งมา ไปจ้ะ รอสักครู่ <laughs> เน็ตเชื่องช้านิดหนึ่งนะจ๊ะ เริ่มต้นไปเลยค่ะ เดี๋ยวปรับแป๊บ โอเค วันนี้เรามีทุน สองร้อยนะ ไปที่เบ็ดสองบาทก่อนนะ ปรับเทอร์โบด้วย เจชอบเทอร์โบนะคะ เพราะว่ามันเร็วนะ รวดเร็วทันใจ โอเค อือหือ เกมนี้นะ มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ได้ scatter สิบห้า สี่ตัวได้หมุนฟรี สิบห้า ครั้งนะคะ สิบห้า ครั้ง แล้วก็ combo ถ้า combo ต่อเนื่อง ตัวคูณก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ข้อเสียก็มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ combo ข้างนอกแตกดีมากเวอร์ แต่ว่าไม่มีตัวคูณนะ ไม่มีตัวคูณนะ เกมนี้ โอเค อุ้ย bet สี่บาท ปรับ bet ปุ๊บจะเข้าเลยไหม อื้อหือ เลยไอสัตว์ โห ไหล ไหลไปต่อหน้าต่อตา มาเจ็บใจตรงนี้ มาเจ็บใจตรงนี้แหละ เออ ใจเต้นตุบๆ หนึ่งที หนึ่งกลุ่ม มาไหม bet สี่ อืม ไม่มานะ นึกว่าจะมาแบบปุบปับรับโชค อะไรขนาดนั้น อืม ลงมาสามตัว ไปต่อค่ะ ไปเรื่อยๆก่อน อันนี้ปิดเทอร์โบแล้วนะ ให้ดูว่าปิดเทอร์โบกับเปิดเทอร์โบมันต่างกันยังไง ก็ไม่ต่างมาก มั้ง <laughs> ไป โอ้โห scatter สามตัว ไม่ไหลลงมาเลยสองตัวล่ะ แน่จริงอะเป่า ก็นะคะ วันนี้เป็นคลิปแรกเลยแหละ คลิปแรกของช่องนะ ของเจ๊หวานฟาสล็อตนะคะ ใครที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ก็ขอกำลังใจในการทำคลิปหน่อยเนาะ เป็นการกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เจ๊หน่อยนะ เออ เนี่ย คอมโบมันดีตรงเนี้ยแหละ แต่ว่ามันไม่มีตัวคูณ มันเสียตรงเดียวนี้แหละ แต่ความปังมันก็ปังอยู่เด้อ มันปังเป็นช่วงๆแหละ พี จี ช่วงแจกก็แจกแบบ แจกแบบหนักจริง ช่วงเกลือก็คือเกลือแบบเล่นได้กำไรนิดนึงก็ต้องถอนแล้วนะคะ ไปต่อบ่ได้ มันดูดขึ้นเบิด มา วิธีการเล่นสล็อตนะคะต้องเล่นอย่างมีสตินะ ต้องเล่นอย่างมีสติก็คือถ้า ให้ตั้งทุนกับตัวเองไว้เลยแหละ ตั้งทุนไว้ เอ้ย ตั้งกำไรไว้ มีทุนเท่าไหร่จะเอากำลังกำไรเท่าไหร่นะ ถ้าหวังสูงเกิน อย่างเช่นทุนร้อยหนึ่งจะเอากำไรห้าพันมันก็เกินไป <laughs> มันก็เกินไป ใช้คำนี้ได้ มันก็เกินไปพี่น้อง เอาสักประมาณ สองถึงสาม เท่าของทุนก็พอแล้วกำไรนะ อย่างเช่นวันนี้พกมา สองร้อย บาทกำไรสัก สองสาม เท่า ก็โอเคแล้วนะ เราอยู่ในค่ายของตามใจเบ็ดนะ ตามใจเบ็ดก็คือแบบ มีครบอ่ะ อืม
ว้าว
คาสิโน สล็อต หวยยี่กี หวยทุก หวยทุกประเภทเลยนะ ดี เขาก็มีโปรโมชั่นมาเรื่อยๆด้วยนะ อื้อหือ เงินลดเหลือร้อยหกสิบแล้ว อือหือ มามา แต่มันไม่ถึง โอเค บ้า แตกเป็นรถเซยเลยว่ะ สิบป่ะ ชิปป่ะแถวหนึ่ง อืม ไม่มา ไม่เป็นไร เอาใหม่ อุ๊ย scatter หล่นสองตัว จังหวะ peak ซิทคอมมากแม่ หมุนฟรีสิบห้าครั้ง bet ห้าบาทครับ เออ หมุนฟรีสิบห้าครั้ง bet ห้าบาทครับ นอนๆ มาหน่อย นี่นะ combo มันก็คูณตัวคูณเพิ่มไปเรื่อยๆอ่ะ นี่ คูณไปหนึ่ง คูณสี่แล้ว ฮะ combo ไหลดีๆ โอ้ combo combo คอมเบอร์อะไรกัน อือหือ เจ สวย อะไรต่อ อะไรต่อ เอ ได้อยู่ แตกเป็นสิบหน่อย เออ แตกเป็น เค ก็ยังได้ ไว้แตกอีก สวยๆ ได้สิบต่อจ้า เออ มันเลิศนะ ดูดิ combo bet ห้าบาท อะไรมันจะปังขนาดนี้ โอ้โห ไว้แตกต่ออีก หืม คูณสิบสองไปแล้วจ้า ตอนนี้ นากา อืม นากาแถวแรกไม่ ไม่มานะ ถ้ามานี่สวยเลย บอกเลย เงินรางวัลก้อนโต เงินรางวัล super mega ห้าร้อยสิบเจ็ดบาทนะจ๊ะ bet ห้าบาทก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ได้อยู่ช่วงนี้ สำหรับช่วงนี้นะ ไป เอาจริงๆเจ๊มีกลุ่มด้วย ก็มีกลุ่มนำเล่นนะคะ แล้วก็มีกลุ่มแจ้ง เวลา bonus time ของเกมต่างๆเนาะ ถ้าใครสนใจก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ add ไลน์มานะ super mega อีกแล้วจ้า สองร้อยเก้าสิบ ใครที่สนใจจะเล่นตามเจ๊นะ เว็บนี้ก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะคะ สมัครแล้วอยากเข้ากลุ่มทำยังไง สมัครแล้ว add ไลน์แจ้ง user มาได้เลยจ้า อยู่ใต้คลิปเหมือนกัน ตรงคอมเมนต์ก็มีนะคะ ปักหมุดไว้ให้ด้วย อ๋อ แล้วก็ถ้าใครอยากให้เล่นเกมไหนให้ดูในงบเท่าไหร่นะ คอมเมนต์มาได้นะคะ จะเล่นให้ดูเงินรางวัลรวม แปดร้อยหกสิบห้า บาท สวยๆ ก็โอเคอยู่เป็นห้าบาท เงินขึ้นมาพันหนึ่งแล้วนะคะ กำไรแปด แปดร้อยแล้ว โอ้ สอง สี่ หก แปด สี่ สี่ ห้าเท่าแล้วนะ กำไร ถ้า ถ้าปกติก็ควร ควรหยุดแหละ ควรหยุดนะ ไม่อยากให้ไปต่อกันหรอก มัน มันแบบไอ้นี่ แต่เจ๊จะลองเล่น bet สิบสักหน่อย ขอขยับ bet สักหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ แต่ก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะ อย่าทำตามนะ ถ้าได้ขนาดนี้แล้ว ให้หยุดนะ ขอลอง bet สิบ ไปจ้ะ <coughs> เสียงแหบไปแล้วหนึ่ง เจมา ได้อยู่ เจ มาดูกันว่า scatter จะยอมเข้า bet สิบหรือไม่ หรือว่าจะได้พอ แค่นี้ อืม มาสาม มาทีละสามตัว scatter อืม นี่คือกลุ่มสล็อตเขาคุยกัน แบบบึมบัมบึมบัมมากเลย มีแต่คนบวก วันนี้ ไปจ้า scatter ลงหน่อยลูก อย่างเงียบ อย่างเหงาแบบนี้ โอเค มิดซีรี <laughs> โอ้โห รถ อืม ถ้ารถมาแล้วสวยกว่านี้อีก เอาดีๆ นากาไม่ลงแถวกลาง แถวสอง สงสัยนาฬิกาหาย มีคนยืมไปหรือเปล่า มันเลยไม่ลง อือหือ ไหวไหมเบ็ดสิบไหวหรือเปล่า เงินเหลือเจ็ดร้อยแล้ว ไหวหรือเปล่า เอาไหวหรือเปล่า โอเค ขอเพิ่มเบ็ดดีกว่าไหม เพิ่มไหม จะเพิ่ม เพิ่มสามสิบ โอเค ก็คือถ้าถ้าหมดก็หมดเลย <laughs> ถ้าหมดก็หมดเลย ถ้าไม่หมดก็ได้ไปต่อนะ แต่คิดว่าคงจะไม่ไปต่อแล้ว ดู ดูท่าทีแล้วคือแบบมันเริ่มดูดเงินคืนแล้วจ้า ก็อย่างที่พูดไว้ต้นคลิปนะคะ ถ้า ถ้าได้กำไรมากกว่าทุน สองถึงสาม เท่า ก็ให้หยุดเล่นนะคะ ถ้าไปต่อมันอาจจะดูดเงินคืนก็ได้นะ มีโอกาสดูดเงินคืนสูงมาก อืม ลูกเต๋าสวยๆ สวยอีกแล้ว วายแตก แตกนอกนะนี่ รอบนี้ เอา เขย่า อืม ชิปลงหน่อย โอ้ แม่ วายมันไปไกลเกิน ถ้าลงแถวสามจะสวยกว่านี้ มา สวยๆหน่อยลูก ยังเงียบเหงากับเราได้ไหมล่ะ อุ๊ย scatter สามตัว ใจเต้นตุบๆ ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ เอาได้ combo อยู่ นิดนึง ลงเถอะ ชิปมาแถวหนึ่ง เคแถวสาม เออ ได้อยู่ ชิปลงแถวหนึ่งอยู่ เจ เจลง หน่อย เฮ้ย scatter มาแล้ว เข้าแถบบนเฉยเลย มา combo ก็ยังต่อเนื่องอยู่ ขอคิว อืม สวยๆ มาอีกไหม อีกตัวหนึ่งไหม โอ้ ไม่มาแล้ว สี่ตัวก็โอเคอยู่ เข้าไปสามสิบบาท เงินเหลือแปดร้อย เข้าไปสามสิบบาท สิบห้าหมุนฟรี มาดู คิดว่าจะแตกไหม ถ้าแตกนี่ก็กำไรเหลือเฟือบอกเลย ไม่อยากจะโม้ อือหือ แห้วไปหลายไม้อยู่นะเมื่อกี้ กระเป๋าตังค์ โอ้โห ชิปมาแถวหนึ่ง ชิป ลูกเต๋า โอ้โห มันมาแต่มันลงผิดช่อง คิว แถวหนึ่ง เบ็ดสามสิบ ทำไมมันล่อยหล่อแบบนี้ เค เคตัวลงแถวสองที อื้อหือ ไม่ลง ได้สิบอยู่ เค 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 <laughs> โอ้ย คือเหตุบาปกันแท้ เออ ส่งท้ายหน่อยดี ส่งไม้สุดท้าย ส่งท้ายหน่อย โอ้ อะไรวะเนี่ย เงินรางวัลรวม หกร้อยสามสิบเก้า เฮีย ได้ ได้น้อยกว่าเป็ดห้าบาทอีก พอ พอ เลิก เลิก จบ พอแค่นี้บอกเลย เงินขึ้นพันห้าแล้ว กำไรพันสามหนอๆ กำไรพันสามเหนาะๆแล้วนะจ๊ะ พอแล้ว ไปต่อหมดตูดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ confirm อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจ๊หวานฟาดสล็อตด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า
ตังรวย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  ชิตังเมป้องรวย รวย ชิตังเมป้องรวย